สบายดีพี่น้อง สบายดี มื้อนี้ก็สิได้มารีวิวผักสวยๆ กับแดดอ่อนๆ ยามมื้อแลงเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้อง วันนาลีก็หดผักแล้วแต่เว็น มื้อนี้ก็เห็นแสงแดดส่องเข้าใส่หนานผัก ป๊าดโต ว่าเฮ็ดให้อดบ่ได้เลย จับโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ว่าความสวยงามของผักข้อยนี่มันส่ำใด ตอนนี้ก็เข้าอาทิตย์ที่ 2 เนาะพี่น้อง คือตัวนี้ก็เป็นคอส และส่วนนี้ก็คือมินิคอสพี่น้อง เป็นตาสะออนซอนจิต <laughs> มาฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อ คือเบื้องนั้นก็ปลูกได้อยู่ประมาณสิเข้าอาทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้อง สิเข้าอาทิตย์หนึ่งแหละตัวนั้น ส่วนตัวนี้ก็เข้าอาทิตย์ที่ 2 ปลายๆ ไปจักหน่อย งามหลายพี่น้อง งามหลาย มันต่อกับแสงแดดนะพี่น้อง มันเลยเฮ็ดให้เป็นตาสะออนซอนใจ ข้อยก็เลยอดบ่ได้ จับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย เพื่อให้พี่น้องได้มาเบิ่งมาชมนำ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แหน่ โอ้ย งามแท้ งามว่า งามแท้ งามว่า งามจนบ่มีแนวเทียบเลยเนาะ ใบเขียวๆ กับยามแลงแดดอ่อนๆ มาโลด ประจัดหูประจัดตา มาฝากพี่ฝากน้อง อดบ่ได้ ทนบ่ไหวแล้ว บาดนี้ก็เลยจับมา ชวะชวะชวะ ใช่เนาะ สวยงามหลาย สวยงามหลาย มาฮอดนี้วันนาลีก็สิได้จบคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง จบคลิปไว้ให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ปีใหม่ ปีใหม่สงกรานต์นี่ก็คือสิบ่ได้ไปได้มาทางใดเนาะพี่น้อง คันแม่นพักก็ได้อยู่ประจำที่คือเก่า หดผัก เอาน้ำให้ผักแล้วเราก็ได้พักอยู่ เฮาก็เบาๆ บางๆ ไป กินเลี้ยงกินซุมไปตามสภาพเนาะพี่น้อง ของคนปลูกผัก <laughs> ไปหลิ้นไปเที่ยวนั่นก็คือสิบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย งานตัวนี้ไปหลิ้นไปเที่ยวแม่นบ่ได้เด็ดขาดได้ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อ มาฝากมาต้อนพี่น้อง FC งาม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  บัตเตอร์เฮด